สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ กสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมาพูดถึง การปล่อยเพลงเมื่อวานนะ ตอนที่บอสโจเราปล่อยเพลงนะนะครับ ความรู้สึกแรก อ่าปล่อยเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่ความรู้สึกแรกของผมเนี่ย คิดถึงอะไรไปฟังไปดูครับ
ไป ไป ไป
เวิร์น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 
นั่นแหละครับ ความรู้สึกแรกเลย ถ้าไผได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้เนาะ มันเหมือนแบบ เอ๊ะ ผมโมโหอ่ะมันมันก็แล้วแต่คนคิดอ่ะ นะครับ ไปไปไปว่าซะ คิดพอเลยแบบ อ่า ถ้าเขาเจ้ามันเป็นประเพณีเนาะประเพณีอ่ะที่เอาไปที่เอาไปแข่งกันเนี่ยเขาเจ้าก็รุ่นที่หนึ่ง พอโจส่งน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับขึ้นไปแข่ง บอกว่านี่แข่งกับหยังครับ อืม แข่งกับกระแสกับแข่ง แข่งกับเพลงที่เขาเจ้าค้างอยู่ในอันดับมาแรงกับแข่ง นะครับ และแล้ว นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ อีหลาเฮ็ดได้แล้วครับ นะครับ พอโจและเฮ็ดได้แล้วครับพอโจ นะครับ ทีมงานเบื้องหลังครับ เฮ็ดได้แล้วครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับ อืม เป็นใบเบิกทางแล้วครับ อุ๋งอิ๋งเบิกฟ้า อืม เปิดประตูนะครับ สู่ เขาเรียกว่า สู่ความสำเร็จสู่ความยั่งยืน นะครับ คือวัตถุประสงค์ของ ช่อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็คือช่องเพลงของสาวน้อย นะครับ เพื่อที่จะให้ เกิดความยั่งยืน กับของเอ่อของค่ายเพลง นะครับในการปล่อยเพลงแต่ละครั้ง นะครับ การจัดอยู่ไปหมวดเพลง เมื่อวานนี้ประสบผลสำเร็จครับ ถือว่าสุดยอด บ่จักสิเว้าคือกันเฮาในฐานะที่เป็น เอฟ ซี แต่ว่าเฮาก็คิดเนาะ ก็เหมือนเวลาเราไปสอบครับ ก็คือเวลาเฮาไปสอบ อืมเฮาเฮ็ดข้อสอบไปแล้วเขาบ่ประกาศทันทีเด้ เขาก็ท่าอันนี้คือกันกับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเอิ้นฮักนางเอกน้อย อืม เพิ่นตัดต่อแล้วเพิ่นเฮ็ดอิหยังแล้วต่างๆปิใส่เข้าไป รอกรรมการตรวจทาน รอกรรมการตรวจและประกาศผลสอบออกมา นะครับ ซึ่งหมองอื่นบ่ค่ายอื่นกระแสอื่นคลิปอื่นช่องอื่นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันบัดนี้เฮ็ดข้อสอบ ส่งเข้าไปให้ YouTube ตรวจ อืม พอประกาศผลสอบออกมาเท่านั้นละเปี้ยง เอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ หมวดทั่วไปหมวดมาแรง เซ็ต ปฏิเสธได้ว่าบ่ได้ คือ ยืนหนึ่งอ่ะ ฝ่าทุกกระแส นะครับฝ่าทุกกระแส เขาจะบ่ไปเปรียบเทียบว่า อ่า เขาจะบ่ไปเปรียบเปรียบเทียบว่า ศิลปินคนอื่น ได้วิวซ้ำนี่ศิลปินคนอื่นได้วิวซ้ำนี่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับหนึ่ง คุณปล่อยคนละวัน นะครับ สอง ศิลปินคือคนละคนเหมือนกับที่ผมเคยบอกนะครับ อุ๋งอิ๋งมีแค่อุ๋งอิ๋งเดียวนะครับนี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับรัตนาพรนี่ครับ อืม บ่มีอุ๋งอิ๋งหนึ่งอุ๋งอิ๋งสองครับมีแค่คนคนเดียวบนโลกใบนี้ครับ อืม มันสิคล้ายปานใดก็ไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ฉะนั้น ผมก็เลยบ่ค่อยเปรียบเทียบเด้ ไม่ค่อยเปรียบเทียบเพราะว่าหนึ่งแหละ คนที่โดนเปรียบเทียบเนี่ยเขาเต็มใจไหมแล้วเขาจะรู้สึกยังไง นะครับนี่ถ้าเขาจะไปเปรียบเทียบว่า อันดับที่สองเป็นยังไงที่เขาปล่อยมานานแล้วครับเขาปล่อยมานานแล้ว มันก็เปรียบกันไม่ได้ นะครับและการร้องอะไรต่างๆมันก็ไม่ใช่มันเปรียบกันไม่ได้คือเปรียบได้อย่างเดียว YouTube เขาจัดอันดับแค่นั้น YouTube เขายังไม่ได้เปรียบเลยนะ YouTube เขาแค่จัดอันดับหนึ่ง สองคือความมาแรงของแต่ละคลิปความมาแรงของแต่ละเพลง อ่า นี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ถ้าสิเว้าก็คือ แซงทุกกระแสและ แรงกว่าทุกเพลงณ ตอนนี้ ก็คือวันที่สิบแปด สิบเก้าเนี่ย ก็ยังติดหนึ่งมาแรงอยู่ ใช่ไหมครับ แต่ว่าในหมวดทั่วในหมวดเพลงนะพูดถึงถ้าในหมวดทั่วไปเดี๋ยวก็ลงนะครับเพราะว่ามันมีกระแสเยอะมาก มันมีข่าวสารต่างๆหลายเดี๋ยวมันก็ขึ้น นะครับแต่ว่าเพลงณจุดจุดนี้ณตอนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งยังยืนหนึ่งครับ ตั้งแต่เมื่อวานครับ แมนบอกเอาปฏิเสธไม่ได้นะผมแคปไว้อยู่หนึ่งจริงๆ <laughs> อ่า แมนบอกครับนี่คือความภาคภูมิใจครับ นี่คือความดีใจ ของ เอฟ ซี แฟนคลับ ของผู้สร้าง อีหลาก็สิบ่ปานใดดอก เพิ่นดีใจหม่องว่า วันก่อนที่จะปล่อยเพลงเพิ่นบอกว่าว่าที่อันอีหยังก็ลาขอในเด้อค่ะขอหนึ่งมาแรงในเด้อค่ะ ไอไอเราก็ตกใจโอ้โหทำไงดีวะ เอฟ ซี ก็ตกใจ จะได้หรือเปล่า เฮ็ดจังไดน้อช่องกับช่องใหม่ เออแล้วแฮงอยากให้เป็นหมวดเพลงสิเป็นบ่น้อ โอ้ย กลุ่มกันคิดกัน เอฟ ซี นะครับ ปล่อยเพลงสองชั่วโมงแค่นั้นล่ะครับ ว่ามันถือแจ็คพอตก็สิแจ็คพอตตัว ได้มาแรงด้วย แล้วมาแรงในหมวดเพลงด้วยสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยเมื่อวานเนี่ยเพียงแค่สองชั่วโมงครับ ป๊าด โหดโพด อืม เพียงแค่สองชั่วโมง โหดบ่ล่ะเอา เป็นจังไหนว่าใจล่ะ ขอในเด้อพ่อพ่อแม่แม่นะ อืม ล่ะขอหนึ่งมาแรงในเด้อค่ะคุณเด้เพิ่นนะที่จริงเพิ่นเฮ็ดดีแล้วเพิ่นเฮ็ดดีสุดแล้ว นะครับสุดยอดแล้ว แต่ว่าพี่น้องอย่า อย่าสิให้ น้อยหน้าเด้ต้องไหลเด้ ต้องไหลเด้อยู่หมวดเพลงแล้วเด้อ่านะครับแต่ผมเชื่อครับม่วน เป็นกลอนลำแรกของน้องอิงพร้อม นะครับม่วน อ่าผมว่าบ่น้อยหน้าหรอกไม่ต่ำกว่าหลักสิบล้านหรอกมันก็จะไหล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 ไปเรื่อยๆอ่ะ นะครับไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้มันมีท่อนเล่นท่อนหยังต่างๆนะครับแต่ เฮ้ยแล้ว ผลงานเพลงต่อไป คือวันที่ยี่สิบสี่ จัง ยืนหนึ่งเป็นเขายืนหม้อเป็นอาย ต้นฉบับนี่สิเป็น อาจารย์เปสรัตน์ฟีเจอริงกับบอโจนะครับแล้ว อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ สินำมาโครบเวอร์ สุดเจ้าถาเบิง อีหลีครับ อ่านะครับ ศิลปิน ต้องให้ครบรสคือบอสโจวา แม่นบ่ครับถ้ากินแต่น้ำปลาหลายเป็นโรคไตเด้ อืมถ้ากินแต่น้ำตาลหลายก็จะเป็นเบาหวาน นะครับ ต้องมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อ่านะครับตามความสามารถที่เราสามารถจะทำได้ เนาะโอเคครับพี่น้องสำหรับท้ายนี้คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงซ้ำนี้ตอนนี้อยู่ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับครบหนึ่งวันทาง YouTube ก็คือพรุ่งนี้เก้าโมงเข้าไปดันต่อไปฟังต่อฟังไปเลยดันไปเลยเอาให้สุด นะครับเอาสี่สิบแปดชั่วโมงไปเลยว่าจะได้เท่าไหร่นะครับสุดท้ายนี้มื้อนี้เล่นอยู่จังหวัดยโสธรครับอำเภอมหาชนะชัย นะครับแล้วก็กลุ่มปิดก็เป็นมื้อที่สองนะครับถ้าเหมาไปกับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยแต่ละมือแต่ละมือทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแฟนเพจมือนี้แต่จำว่าผิดสิมีศิลปินรับเชิญมาเลยผมขออนุญาตอ่านให้ฟังก่อน ศิลปินรับเชิญมามือนี้เด้ เออเดี๋ยว <coughs> อ่านก่อน เพิ่งกินข้าวกับพี่น้องครับ วันนี้มีศิลปศิลปินรับเชิญมานะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบาส ปัทมนันท์ครับคำผุนร่วมมิตร มือนี้มือเดียวนั่นร้อยสิบเก้าบาทมือที่มีศิลปินนะครับทักไปที่สาวน้อยแม่กันเพจคลิปนี้เอาไว้สำนีครับพี่น้องครับพบกันในคลิปใหม่ขอบพระคุณนะครับที่ รับชมรับฟังโดยไม่ กดข้ามโฆษณานะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับพบกันในคลิปใหม่ขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่สวัสดีครับ